อ๋อเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม FunkyKung เนาะ หลังจากที่หายกันไปนานวันนี้ก็จะมาเล่น ดาบเรนโกคุนะครับ ก็จะลองดูนะ ดาบเรนโกคุว่า มันจะโหดไหมแล้วก็ดีอยู่หรือเปล่าโอเคปะเพราะเมื่อก่อนนี้อันนี้คือเซตเมนเลยอะ เมนอะไรเมนของกบ โอ้ ไม่ วาย แป๊บนึงนะโดนปั่น มาดีดิ ดีดิ เออ เออ โชคดีไม่ได้เปิดเคน หรือเปล่าไม่ได้เปิดหรอก ไม่จะโดนละแล้วเนี่ย เยตีเหรอ โอ้ เจ็บอยู่นะ หมายถึงเยตีอะเจ็บอยู่นะ ใช่เปล่า หาย เออ จัดเลย มาแล้วไง แป๊บนึง อะไรมาเนี่ย ให้จะเตะมันเข้าไปแล้ว เฮ้ยเยติตาย1 นาทีไหม ทีมนะครับ ทีมซะครับ ฮะ โดน ตอดมันต้องตอดไปเรื่อยๆสู้ได้นะแต่ว่ามันต้องตอด ซึ่งสู้ยาก โอ้ย เออ เพื่อน ลัดคิว ลัดคิวเหรอ ลัดคิวเหรอ ลัดคิวใช่ไหมนี่เปิดเผ่าอยู่ไม่ใช่เหรอ มาดิ เข้ามาเลย ออกมา จัดให้เลย มาดิ มาดิ ออกมาดิ มาดิ ออกเลยมาดิ อะไรอ่ะ โอ้ยแหลกจริงๆบายบาย เรียบร้อยครับผม ต่อไป คิวต่อไป เยอะจัง ใครวะเนี่ย There is no skill user guys. โอ้ย ทำให้เผามันไอ้นี่ก่อน ต้องฆ่าไอ้ตัว เรียบร้อยหนึ่งไอ้สอง อ้าวเรียบร้อยสามเอา โอ้ย จะว่าไป อันนี้คือ แป๊บนึง โอ้โห ทำไมเยติใช้หมัดนั้นนะ ไม่เป็นไรเรื่องของเขา มานี่เลย มานี่ ออกดิ เข้าหมด ไปสู้ตรงนู้นดีกว่า โอเค เยติดูต้ม ไม่ได้ดู กดจู่โจม มันมาแล้ว มันไปแล้ว แก๊ส แก๊ส เรียบร้อย เผากูไม่ได้อย่างนี้นี่เอง เรา skill cooldown เฮ้ย เยมาเยมา เอ้า เยติไปไหนอะ เอ้า ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ให้แปลงร่างเขาพีพีกันนะ อันนี้เปิดเผา เปิดเขาสองคน สองสามคน นั่นแหละไม่รู้กี่คนเหมือนกัน สี่คนหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เถอะมันไม่ใช่ เรื่องสำคัญ เฮ้ย คนพาสแปมยังโหดอ่ะ อะไรบ้างเนี่ย อือหือ อือหือ นัดเดียวเลย โอ้ nice โดนได้ไง เมื่อกี้ อ๋อ โอเค เยติไปแล้ว เหนื่อยมากๆเลย มา โอ้โห อือหือ อือหือแป๊บนึง ขอเวลานอก แป๊บนึงนะ กับทุกคน มันใช้ดาบอะไรอ่ะ ดาบอะไรที่มันแบบหวังหวังหวัง งงจริง ไม่เข้าใจ ค้างเหรอ โอ้ เหนื่อยมากเลย เหนื่อย 29M ตายเถอะ ปวดแขน ปวดแขน มา โดนล้านเลย ไอ้บ้า ไอ้29M ไอ้กาก ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโห เอาใหม่ นึงนะครับ รู้สึก ตรงกลาง เรียบร้อย ไม่เรียบร้อย โอ้โหใช้จังหวะเหรอ โอ้โห easy team ทีมอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจัดของ อยากให้ของฝากเนี่ย ทีมกันเยอะจัดเลย โอ้โห แล้วไพเรตคนเดียวมันใครมันจะไปชนะเนี่ย นอกจากยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อ ตาย เอาหวังทีมมาดิ เนี่ยดู มาดิ เรียบร้อยไป โอ้ยเรียบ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 ตายเรียบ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  ตายเรียบตายเรียบ ตายเรียบ ได้เข้าหัวพื้น ไกลมาแล้วแต่คือแล้ว ได้เข้าหัวพื้นแล้ว ดาบนี้จับหมดเลย ไม่สนแล้วใคร นี่ โอ้ย ใครเนี่ย โอ้ชิต ไม่ก็ ถึงใคร โอเคผิดสกิล คนเลือดเลือด เฮ้ยมองไม่เห็น ลืม ดู ต้องสู้กับ 29M หมดเนี่ย โดนน้อยอะ โอ้ย ผิด แตกครับ ช่วยด้วย ผมตาย No team. So much tamer. What? ช่วยด้วยผมผิด skill ครับ เอาค่าหัวขึ้นมาดิ มันมี 28M หลายคนแล้วอ่ะ หนีก่อน โอ้ยโอ้ย skill ผิด My god ไม่เป็นไรอย่างน้อยขึ้นมาประมาณ100,000นะ จาก 11M ก็ 3M ประมาณนั้นแหละ โอ้ย แป๊บนึงย้ายเซิร์ฟก่อนตอนนี้ไม่โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมอยู่ที่มารีนะครับ เพราะว่าตอนนี้misclick คลิกไปผิดอันนะครับโอเค แป๊บนึงตอนนี้มือเริ่มล้าแล้ว Funky Friday skill bro อ้าวหายแล้วเหรอ โอเค ลอง combo ก่อน โอเคเป็นอย่างนี้ ก็ปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ใช่ผิด skill อันนี้ skill cooldown ไม่ทัน นะครับโอเคก็ combo เสร็จพอดีแต่คนนี้เขาฆ่าก่อนนะครับ ก็ไกลอยู่นะ ซึ่งก็น่าจะไกลอยู่ผมลอง combo ดูก่อนขอดู combo ก่อน อะไรเนี่ย combo ก็แบบปึ๊บแล้วก็ลงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้น มันต้องต่อให้ทัน อะไร แบบแป๊บหนึ่ง ลงมาเนี่ย ก็ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ เต่งต่ออย่างนี้เลยก็ได้นะ แบบมันไม่ค่อยแบบ เนาะ คลิปหน้าผลอะไรดีอะ ไม่รู้ ขอลองดูก่อนว่าสมมติว่าถ้าหาก อย่างนี้ได้แล้วก็ต่อ ออกไม่ได้นะครับ โมเดลเงา man who are you tell me or die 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 เพื่อนคอมโบอะไรเนี่ย อ่ะ โอ้ยโอ้ย คุณหนึ่งนะมันไอ้นี่พอดี ถ้านายเปิดเผาเมื่อไหร่ฉันจะเปิดเผา เมื่อนั้น เฮ้ยโดนเฉย เฮ้ยอันนี้ก็โดนเฉย มานี่ เรียบร้อยนะครับ ก็จะคอมโบประมาณนี้ คือมันมีหลายแบบนะ แต่ว่าถ้าหากจะทำแบบเมื่อกี้มันจำเป็นที่จะต้องมือไวนิดหน่อย เฮ้ย ฮัลโหล ขอยุ่งหน่อย ขอยุ่งหน่อย ได้ในชอบเอา โอเค เอาใหม่ มาพอดี You stand by You stand by โอ้ stand by โอ้ย เกลม่วง มันม่วง มันม่วง เออ มาทำไมเนี่ย เจอแน่ เอ้ยไม่เอา เอาโยโร เจอ สรุปยังไม่รู้เลยเนี่ยเรนโกคุยังดีอยู่ไหมเนี่ย โอเค เปิดเผาแล้วหนึ่ง อะไรไม่มา มาดิ มาดูกันว่าเผาเดรโกมันจะดีแค่ไหน เอ้ย ดราก้อน ดราก้อน ดราก้อนเนี่ย ดาเกล แรก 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 ทำไมฝั่งเราจะได้เปรียบนิดหน่อย เดินมาก็โดน เดินมาทำไม เดินมาทำไม แปลกอะ เป็นไรอะ เอ้ย วาร์ปพ้นแล้วนะ วาร์ปพ้นแล้วเนี่ย มันเร็วคนอื่นอะ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงเซิร์ฟปิงจ้าจ้า ปิงแล้วมา easy มาลุมเองนะ มาทำเองนะ มานี่เองนะ มานี่เองนะ เอาละ ไม่ให้รอด จะไม่ให้รอดหรอก ตายเลย เปิดไหม ไม่เปิดอีก เออ แล้วมาทำไมออกมาเพื่อ เหนื่อยจริงๆอะ จะลองคอมโบข้างบนไหม อะไร ฮัลโหล เอโล ไม่โดนอีก มา เลือกทางนี้เองนะ ใครจะไปให้ค่าหัวง่ายๆอ่ะ โอเคผม เรียบร้อย มันมาก โอเคทุกคน พอแค่นี้ ปวดแขนแล้ว งั้นก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้แทบจะไม่ได้ใช้ดาบเลยโกคุเลยเนี่ย ใช้แต่ดราก้อนไฮเดนเนี่ยใช้ ผลโมจอ โมเยมัชนะครับ ผมเดี๋ยวผมให้ดูกัน นะครับ สกิล ไม่มีใครเข้า เหมือนเดิม จึ๊บ หันมาอีกทีทำไมเจอเยติ เคโดลา มากคีราส แล้วนี่ก็ อะไร อย่าให้ต้องเอาจริง มันเปิดเผาอยู่ปะไม่มั้ง โอ้หนีอ่ะ โอ้ พอแค่นี้แหละครับ